โอเค เฮ้ย
สีฟ้าก็เป็นยังไงอ่ะ
เอ้าทำไมผมไม่เห็นตัวละครผมอ่ะ เอ้ามันอยู่ไหนอะตัวละครผมอะ
ผมไม่เห็น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Roblox Map Blox fruit ที่จริงผมเคยเล่นไปแล้วแหละ แต่ว่าผม โดนแบนสามรหัสนะทุกคน อุ้ยทำไมเน็ตมันกากยังไง เนี่ยทำไมพี่โมไม่เห็นตัวละครแล้วผมเดินได้ไงทุกคน แปลกเนาะ ผมเดินได้ไงอ่ะ อ๋อ นี่ไงมาละ จะเพิ่งจะมาพีทโอเค เกมนี้ก็ผมรู้แล้วแหละว่ามันเล่นยังไงท่านผู้ชม ก็ ที่จริงผม ฟาร์มไปจนถึงเลเวล หนึ่งพันยี่สิบสี่แล้วนะ โอเคมาเริ่มกันใหม่ไปทุกคน เรามันก็ไม่มีอะไรมากอะเกมเนี้ยมัน มันมีอะไรให้ทำเยอะเลยนะเกมเนี้ยผมจะบอก
เอาไปออกไม่ได้กดไง
ผมว่าผมเชื่อว่าใครๆก็เคยเล่นอะ
พี่บูไปกดไม่ได้ไปเดินไม่ได้ กดตอนไหน
ฮะ
มันจะเดินไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมเดินไม่ได้อ่ะ
พี่กดตรงนี้แล้วเดิน
เอาทุกคนแล้วทำไมตัวผมมันเป็นสายรุ้งแบบนี้ฮะ
กดเดินไม่ได้
ทำไมถึงเดินไม่ได้
ติด ทำไมพี่เข้าไปเหมือนพี่บูแต่ทำไมทำไมมันติด ต้องกดสีอะไรถึงแม่พี่ออกไปได้ สีอะไรให้พี่ออกไปได้
สีอะไรเหรอ
พี่ออกพี่ออกไปไม่ได้
กดตรงนี้ โอเค
แล้วก็เดินไหนต่อ
แล้วแล้วผมคิดยังไงวะให้เด็กอนุบาลมันมาเล่นเกม Roblox map Blox fruit ผมคิดยังไงเนี่ยให้อนุญาตให้เขามาเล่นเนี่ย
พี่บู ติดเหมือนกัน
ฮะ
มันติดเหมือนกัน
นี่ก็กดยืนยันดิด้านบนสุดอะ โอเค level up แล้ว อืม ปึ๊บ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 
พูดอะไรอยู่อ่ะ
พี่ไปตีมันตีมันฆ่ามันให้ตายอย่ามาแย่งพี่ เอ้า อ่า quest สำเร็จแล้ว พี่ไปตีตัวนู้นพี่ไปตีตัวนู้นตีตัวนู้นตีตัวนี้ ตีตัวนู้น เออ เมนูสิบสองเลยเหรอ เฮ้ยอย่า
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอเคพี่ พี่ขออัพค่าพลังก่อนนะ ค่าพลังเอาเป็น ปืนนี่ไม่ต้องอัพหรอก เออเอาเป็น ป้องกันปะ
มาดีเด็กเจ๋ง
การป้องกัน ปึ๊บ
มาดีเด็กเจ๋งมาดีมาดี
โอเค
มาดีเด็กเจ๋งมาดีมาดี มาดีเด็กเจ๋ง
เอาไปสี่
พี่จะไปตีเด็กเจ๋งเรียบร้อย
โอเค
เขาไม่บอกเลิกเขาไม่เราตีตัวที่เป็นคนร้ายไอตัวที่
ผมผมอัพค่าพลังผลปีศาจด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเลเวลห้าสิบเมื่อไหร่ผมจะได้ไปสุ่มผลไง
เอ้าโฆษณามาเรียบร้อยกระต่าย
เรียบร้อยตายพี่โฆษณามาจบ
แต่ก็ยังไม่อยู่
ปึ๊บปึ๊บ เออ เฮ้ยไปรับ quest ก่อนไปรับ quest ก่อน โอเคพี่ไปรับ quest แล้ว
แล้วเฟซ
กัน พี่เดินไปตรง เอ็น พี ซี คนนี้แล้วกดด้านบนสุดไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็จะได้รับ quest
จะได้เดินออกจากที่นี่ใช่
ใช่จะได้เลย
แต่ถ้าไม่กดไม่กดปุ๊บแล้วก็
เลเวลสิบก็จะได้ไปเกาะใหม่แล้วเลเวลสิบ
แต่นั่นมันไม่กดต่อมันก็ไม่ใส่ใช่
เลเวลสิบผมก็จะได้ไปเกาะใหม่แล้วนะเออแต่ผมเสียดายรหัสเก่าอยู่นะ อืม
มาดิเจ๋งมาดิ มาดิไอ้กระโดดไปที่เหรอน้อง ไอ้กระโดดไปที่ที่เหรอน้อง
พี่จะมาแย่งพี่ฟาร์มนะ เฮ้ย ไอ้นี่นี่ มันเป็นไร
ไม่ได้แค่
มันมาแย่งคนอื่นฟาร์มเฮ้ยพี่ซื้อดาบได้แล้วพี่ซื้อดาบได้แล้ว ได้แล้วซื้อดาบได้แล้ว ซื้อดาบได้แล้วอ่ะ
ไปซื้อดาบที่อะไร เอ้ามันมาตีทวิต
เฮ้ยซื้อดาบได้แล้ว
ซื้อดาบ
เอาคาตานะ เอ้ยไม่เอาเอานี้ดีกว่า
ไม่ซื้อดาบไม่ได้ดาบมันชนะ
เอาชีซอมซื้อ พีทมีตังพีทมีตังกี่บาทแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่มีตังแค่สองร้อยเองเก็บตังก่อนพี่ไปเก็บตังก่อนเก็บตังก่อน เก็บตังก่อน
ไม่เหลือว่าไอ้ลมพีชเลย
เออแต่ผมไม่จำเป็นต้องซื้อดาบกันเลยนะเนี่ยผมซื้อผลกิโลดีกว่าเยอะ เอ้ยผมซื้อผลในนี่ดีกว่า
ไม่ได้
อืม skill เฮ้ยพี่ดู skill เท่ๆนะ เท่ปะ นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่จะ warp ลงมาด้านล่าง รอก่อน
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อะจืบ
เนี่ย น้องเก่งมานี่
เออผมผมว่าไปใช้ต่อยเหมือนเดิมนั่นแหละดีละ
น้องเก่งมันนี่น้องเก่ง น้องเก่ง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 
ปึ๊บ เฮ้ยมันมีตรงนู้นด้วยนี่
ไม่ใช่ น้องเจ๋งไอ้น้องเจ๋งไอ้น้องเจ๋ง
อ่าได้แล้วเลเวลเจ็ดเลเวลเจ็ดเลเวลเจ็ด
พี่โตอยู่แล้วน้องเจ๋ง
เฮ้ยเต็มเลยเหรอ โอเคไปรับ quest เรื่อยๆนะ คือ
พี่พูมันมีที่พายเรืออยู่นะ
ชิป ชิป
ดูนี่ดิ
โอเค ฮะ
มันมีอะไรอยู่ตรงนั้น
ไหน อ๋อมันคือท่าเรือพิษ มันคือเอาตรงที่เอาไว้จุดที่เอาไว้ซื้อซื้อเรือ โอเค
เฮ้ยมันก็มาซื้อเรือดิ
อ่า
พี่ก็มาซื้อเรือดิ พี่ภูก็มาซื้อเรือดิ
ไม่ซื้อเรือเหรอ พี่ไม่มีตังค์ พี่ยังไปเกาะอื่นไม่ได้ มา
มานี่คือเกาะของเราเราไม่ต้องไปเกาะผู้ใหญ่ใช่
พี่ว่าพี่ได้พี่ได้ไปเกาะลิงก่อนพี่แน่เลย
ไอเด็กเข็นไอเด็กเข็นไอเด็กเข็น ก็มีผู้มาจัดการให้ดูด้วย
ปึ๊บ
แกะเลย ไปจ้า
มา
พอกระโดดโลกมันโลกมันจะค่อยค่อยค่อย ตอนเรากระโดดเราขึ้นบนโลกสีฟ้าใช่
มอน
พี่ภู ตอนเรากระโดดโลกสีฟ้ามันจะหายไปเรื่อยๆใช่
ฮะ ใช่
สีเขียวคืออะไร
เอาเพื่อนแย่งอ่ะ เพื่อนแย่งอ่ะ
สีเขียวคืออะไรอ่ะ
แย่งฟาร์ม
สีเขียวคืออะไร
ไอ้นี่นี่รังแกผู้เล่นใหม่นะ
อ๋อสีเขียวคือเพื่อน
ผมรู้เลยทุกคน ที่ว่าไอเนี้ย ไอเนี้ยมันมันมันรังแกผู้เล่นใหม่แน่นอน
จะแกะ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 
มันไม่รู้หรอกว่ามันเป็นรหัสเก่า
อยู่ไหนน่ะเลย
ฮะ
ไหน
ก็อยู่นี่ไง เลเวลเก้าแล้วเนี่ยพีทฟาร์มให้มันได้ถึงเลเวลสิบแล้วพีทจะไปเกาะต่อไปได้
พี่ปูอยู่ไหน
นี่ไง
เอาแล้วพี่อยู่นี่ ไม่ต้องต่อสู้ก่อนถึงจะไปถึงพี่ปูได้ใช่
ไม่พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเกาะเลย
ไหนอ่ะ
อยู่นี่ โหปรับแสงดิ โห
พี่ปูใช้มวยต่อยใช่
อืมใช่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  โอ้แต่มันก็ชัดมากอ่ะ โหชัดจัด เออ เอาให้ลืมรับ quest ฮัลโหล ปึ๊บ อ่ะปึ๊บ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 
พี่ออกแป๊บนึงพี่ปูไปเล่นพี่ไปเล่นเกมอื่น
เอาไม่อยากเล่นเหรอ
อยากอยากเล่นอยู่แต่พี่ไปทำงานก่อน
พี่มีงานด้วยให้ทำด้วยเหรอ
เอาก็ก็มันมีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ทำด้วย ก็คืออันเนี้ย
เคจะไปจะเลเวลสิบแล้ว ปึ๊บ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต อี พี สอง
โห
อยู่บนซุปเปอร์มาร์เก็ต อี พี สอง
ชิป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  เฮ้ย quest ใหม่พร้อมแล้ว เย้ โอเค แต่ขอทำ quest นี้ให้เสร็จก่อน นะ ก่อน อ่า quest สำเร็จแล้ว โอเค Blox fruit อัปเดตยี่สิบสาม พี่ไปเกาะต่อไปอะนะพีทพี่เลเวลสิบแล้ว โอเค
ทำไมอ่ะ
เอาก็พี่เลเวลสิบแล้วอ่ะ
ลองคิดด้วย
โอ้โหพีทพีทกว่าจะฟาร์มได้พีทโอ้โหรอเป็นชาตินู่น ไปแล้ว
โอ้โหวิเตอร์ตามหาไม่เจออะ เราเป็นพี่น้องกันเหรอพี่ไม่เล่นด้วยล่ะแต่เล่นเป็นอย่างนั้นแหละ
เอาก็ พีทไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นพีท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 แล้วแต่พีทจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้
ก็เล่นแต่พี่ทำอันนี้อยู่
โอเค พีทฟาร์มโดยที่ไม่มีพี่ได้ปะ
ย้อยตัว นี่เลย
เออไปแล้วไปแล้ว
ไม่ขนาดนั้นหรอก
จึ๊บ เจ๊มุ่งหน้าเข้าสู่เกาะลิง
ยังไม่ได้เล่นเลยหนูไปก็หาไม่เจอหรอก
พีทก็ฟาร์มไปสิจะมาหาพี่ทำไม
ฟาร์มเรือไม่ได้หนูพี่ไม่มีเงิน
พีทเอางั้นเอาอย่างนี้เอาให้พีทอ่านหนังสือออกก่อนแล้วค่อยมาเล่น
อ่านหนังสือออกไม่เป็น
พีทก็รอพีทก็รอ อีกสองปีพีท อีกสองปีพีทจะอ่านหนังสือออก อีกสองปีพีทก็ปหนึ่งแล้วจะอ่านหนังสือออก น้องพีท น้องพีทอนุบาลสองก็อยากจะมาเล่น โอเค quest ใหม่พร้อมแล้ว ชิบชิบ เอ่อ มังคีดิ อ่า รับ quest แล้ว สิบ โอเค จัดการลิงหกตัว ลิงมันก็อึดนะเนี่ย ฮึบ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  อ่า ทุกๆ ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มไปหนึ่งเลเวลมันจะเพิ่มนะ
แต่พี่ไม่มีเรือล่ะ
มันไม่ มันมีเรือฟรีอยู่พีท มันมีเรือฟรีอยู่ด้านบนสุดเลย
เรือฟรีแล้วบันได
พีท พีทว่าพีทอย่าเพิ่งเล่นกับพี่ พีท พีทอ่านหนังสือยังไม่ออกเลย แล้วพีทก็จะมาถามพี่
แล้วมีเรือฟรีขับไปฟรีเลยใช่
ใช่ เกมนี้มันเกมสำหรับคนอ่านหนังสือออกพีท อ่า ยึบ โอเค มาแล้ว ตอนนี้อัด ตอนนี้อัดไปสิบหกนาทีแล้ว หกนาทีแล้วนะครับ สิบหกนาทีแล้วนะครับ ยิบยิบยิบ โอเค ไป อืมเหรอ ปึ๊บ ลิงตัวสุดท้าย
แต่แรกพี่ภูขับไปเลเวลสามพี่ก็ตัวพี่ขับไปไม่ทัน
อ้า กะจะมาแย่งฟาร์มหรอ ไม่ให้แย่งฟาร์มหรอก เฮ้ย เลเวลสิบห้าเลยอ่ะท่านผู้ชม
เลเวลสิบห้านี้ก็ไม่ไหววิวก็ไปก่อนพี่ก็ไม่ได้ไป
quest ใหม่ เลเวลสิบห้า quest ใหม่พร้อม โอเค
ตอนที่พี่ถึงเลเวลสามแล้วพี่ก็ไม่ได้ไปเขาบอกให้ต่อสู้ก่อน
เอาก็พี่ก็ต่อสู้ไปดิ
ต่อสู้ไปเรื่อยๆแต่พี่ก็ไปเลเวลสี่อยู่ดีพี่ก็ไปไม่ทัน
เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน มันมีคนทิ้งผลปีศาจไว้ตรงนี้อ่ะ ผลสปริงเหรอ ผลสปริงมันกากมากอ่ะ
พอพี่พี่ภูเป็นตัวอย่างนั้นน่ะ
อ่ะเก็บไว้ก่อน ฮะ
พี่มีอันนี้ด้วย พอพี่มีถัง
เคพี่ว่า quest ใหม่พร้อมแล้วล่ะ Yes
อะไรอ่ะ
ก็มาดูผมฟาร์มเนี่ยแหละคุณผู้ชม ไม่มีอะไรหรอก ฮึบ ไหนวะไอ้เกาะ
ได้ตอนนี้
เกาะกอริลลาอยู่ไหนอะอ๋อนั่นไงนั่นไงท่านผู้ชมตอนนี้ผมอัดไปสิบแปดนาทีแล้ว มันว่ายน้ำได้นะเนี่ย โอเค กอริลลาเหรอ นี่ไงนี่ไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย สิบแปดนาทีอยู่ เฮ้ยเหมือนจะไม่ไหวอะ ต้องใช้ท่าหน่อยไม้ตายหน่อย เออ มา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  เฮ้ยลุมอ่ะมันลุมมันลุม เราต้องใช้ท่าแดดเหรอ เออตกน้ำไปสักตัวหนึ่งดิ เอาให้มันตกน้ำสักตัวหนึ่ง ตกน้ำสักตัว โอ้โห ยิบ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  โอเคสิบเก้านาที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสิบหกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออัพค่าพลังก่อน อืม เจ็บ ฟึบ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  ชิป โอเค เฮ้ยเหมือนจะไม่ไหว เฮ้ยแหลก โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบตายยี่สิบ โอเคขอฮิวเลือดก่อนเต็มแล้วนะ
เลือด
โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำไมผมตัวแบบนี้ ต้องกินผลนี้ไหม เฮ้ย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  ผลปีน กินเข้าไป โอเค น็อกมันมีน็อกด้วยอ่ะถ้าน็อกอุ้ย ใช้ได้ดี แบตเหลือสี่สิบเก้า ปึ๊บ โอเค ให้แบตเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราค่อยจบคลิปเลย อุ้ย ซึบเอ้ยโห ออฟฟิศ น็อกเลยน็อก น็อกเลยน็อกเลย น็อกเลย จ้า ปึ๊บ วันนี้ mastery เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยดูจม ฮึบ ฮึบไอ้ โอ้โหไม่โดนอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ วอล์กฮะ ต่อย เอ้ย เว้ยยี่สิบ quest ใหม่พร้อมแล้วเดี๋ยวฆ่าบอสกอริลลาก่อนจบคลิปดีกว่า โอเค ตอนนี้แบตเหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ นาทีจ้ะ หุ้ย โอ้นั่นมันวัยรุ่นเหรอ เฮ้ย ลืมไป มันโดนน้ำไม่ได้ อืม เขาทำอะไรกันอยู่อะวัยรุ่นอะ
นักกีฬาเยอะแยะ
เขาทำอะไรกันอยู่ครับ เฮ้ย อะไร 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 คุณ อะไรเนี่ย โอ้ อยู่ดีๆก็จะมาไล่ตอดเหรอ อะไร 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 คุณ อะไร ว่ายหนีดีกว่า อะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็มาไล่ โอเค ช่างมัน ช่างมัน กอริลลาคิง เวิร์ส ได้รับตั้งสองพันเนี่ย เออ ไป ฆ่ามันก่อนจบคลิป อ้าว อ๋อ บอสเกิดพอดี สี่สิบเจ็ด นาที ไป ลุย
ทำไมบ้านต้องหายด้วย
ลุย ตอน
เน็ตเน็ต
ฆ่ามัน ฆ่ามันก่อนจบคลิปนะ เฮ้ย อย่า หือ ไป น็อก โอ้ย มันน็อกไหมเนี่ย
แต่ไม่ทำเพื่อ อะไรได้
ไป น็อก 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 วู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 
ไม่เคยเป็นอย่างนี้
อือหือ ตีมันขึ้นด้านบน มันบอส มันบอส บอส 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 บอสบอส
เนี่ยมันจะมาอีกบ้านมันก็หาย
บอส เอ้ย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 หลุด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 ไปให้ได้
หายหมด
หลุดไปให้ได้
เกมมันสีหายเลย
ปึ๊บ โอ้โห
เนี่ยดูเกมมันสีหายไหม
สี่สิบเจ็ด สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไป โอเค
เนี่ยต้องมา
จุ๊บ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 
ดูบ้านมันไหม
ไว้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 ตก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 
มาเทพอะไรคะหนูไม่สบายนะ
อุ้ยโอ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 ้ย
โอ้
ยี่สิบ
น้ำ
เจ็ด แล้วก็
แล้ว
อืม แบตเหลือสี่สิบหก
นั่นไง
ตรงนี้เปิดทำไมวะเนี่ย
โอ้ย จะมาอะไรตอนนี้
อ่าจะทุบหรอทุบหรอไม่ได้ ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอก ตึ๊บ ฮันแน่ไม่ได้แอมหรอกจ้าไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอก ปึ๊บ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  เฮ้ยติดอ่ะติดติดไว้
โอ้ย
ไว้ติดไว้ไว้
ทำไมมันเป็นอย่างนี้กันด้วย
โอเค
เล่นให้ใหม่ โอ้ทำไม เล่นปุ๊บ
โอ้ ตีมัน ตีมันตีมันตีมันมันเป็นบอส ว้ายตาย โห แบตเหลือสี่สิบห้าแล้ว ไปนู่น ไปซะ ไปซะ
อีปูนี่คาบิบาร่า
โอ้ย
อีปูนี่
ตายซะ
คาบิบาร่า
นี่โดนแน่โดนแน่โดนแน่เย้
อีปอ นี่คาบิบาร่า
โอ้คาปิบาร่าคาปิบาร่ายี่สิบ อุ้ย ยี่สิบเก้านาที สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพเลย โอเค ดูซิเท่าไหร่เนี่ยโอ้